อืม
ห้าแสน
สวย เออเนี่ยเนี่ยสไตล์เนี่ย พี่ขายได้นะแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย ลายเส้น งื้อๆสักหน่อยอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย
พี่ชอบ
คนคนต้องการเยอะเลย
ชอบคนมีใบไม้บนหัว
อ่านี่สีน้ำ
มีใบไม้บนหัว
อืม
สีสีอะไรนะ
สีผสมอาหารไหมเนี่ย สีผสมอาหารเนาะ
สีสี
กาแฟ
กาแฟ
อืมสวยสวยมาก
หมดกาแฟ หมดกาแฟ
โอ้กาแฟโอ้เยอะเนาะเหมือนเจ้าชายเลยอะ
อันนี้เหมือนใช้ ใบไม้วาดด้วยใบไม้ช่วย
กาแฟ สีกาแฟ
ใช้ใบไม้มาช่วย
อืม โอ้เยอะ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 มาก
ตอนนั้นเลี้ยงกระต่ายอยู่สนุกกับกระต่ายมาก
สมัยผมไปหาหรือยังตอนสมัยเด็กกระต่าย
ยังไม่ได้ไปกระต่ายชุดนี้ชุดกระต่าย
อืม
เดี๋ยววาดแมว
อ๋อก่อนที่มาเป็นถ่านหิน
อืมตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีแมวตอนนั้นเลี้ยงกระต่ายกระต่ายเยอะมาก คอนเซปต์กระต่ายเลย
เยอะมาก มีเรามีแต่ตัวสวยๆด้วยนะก็คือจะเป็น แบบแบบนี้แบบนี้เขาเรียกสัดส่วนเท่าไหร่นะพี่
หึ
สัดส่วนเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะไม่ไม่ได้บอกเพราะว่ามันสัดส่วนจินตนาการมากกว่ามันไม่ได้แบบเป็นเกณฑ์ว่าว่า
อืม เราไหลไปไปไปตามนั้นเลยเนาะ
ใช่
อืม แต่ว่าก็จะคล้ายๆสัดส่วนของเด็กเนาะ
อืมสัดส่วนของเด็ก
คล้าย
แต่ว่าเด็กจริงอาจจะถ้าดราฟจริงอ่ะมันจะตัวแค่นี้แค่นี้เอง
ๆอืม อืมอืม
แต่เนี่ยเรายืดแขนยืดขา
เออขาไอ้ขาขาเนี่ยจะยาวกว่าปกติ
ยืด
คือถ้าถ้าสังเกตดูอะคือเนี่ยขาขาจะยาวกว่าปกติ มันมันยังไม่ใช่สัดส่วนของผู้ชายที่ เอ่ออยู่ในเขาเรียกว่าอะไรใน
คือถ้าเอาเด็กมาถ่ายอ่ะมันมันไม่ได้ขนาดนี้อ่ะ
ในในในอายุนะครับ อืม
มันจะเตี้ย แต่นี่คือจินตนาการนะเนี่ยเด็กมันตัวเล็ก
สัดสัดสัดส่วนจะยืดหยุ่น อืม ต่างที่อารมณ์ของศิลปินเนาะ ศิลปินที่จะวาดเนาะ สร้างสรรค์นะครับ
ปิดท้ายแฟนที่คนนี้
อืมสุดยอดมากอันนี้กี่แสนนะขายได้
โอ้เป็นแสนตอนนี้สติ๊กเกอร์ไลน์โหลดเยอะมาก
อืม
อ่าตลกชิบหาย
สิบหายออกมากี่เวอร์ชันนะครับ
ห้าหกแล้วจนออกเวอร์ชันที่สาม
อืมขายดีมากของพี่จุงนะครับ จุงซากุบี้ นี่แหละผมอยากเดินตามรอยแต่ว่า เดินตามรอยไม่ได้ รอยตีนเขาใหญ่เกิน <chuckles>